วันนี้ก็สิมาลองเพลงเอาผัวไปเทินเชินฟังจ้าเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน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 สิเอาผัวไปเทินทั้งเตี้ยทั้งน้อยพอข่อยบ่รอบ่ขาวบ่สูงบ่ยาวคือผัวชาวบ้านเพิ่นใส่เวียกใส่งานขี่คานบ่มีไัยเกินเลื่อเลาะเลื่อเซินเพิ่นบ่ย่อมแพ้ผู้ใด บ้านเหนือบ้านใต้งง้นใดกับไปแซมแลมไปแจกไปแถมนันเสอร์ใจใหญ่ใหญ่บัดเวียกยุบานเฮ็บดบ่ได้ดังใจสิเอาไปเทินผู้ไม่ให้มันใหญ่กว่าเกา่าบ้าพวกเขาสูงใหญ่เง้วอัลลาดคือซีดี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 ขานาดหุ่นเราใจผู้สาวสิไปนั่งฮะ พวกคอยกระหัวเงาเงพ่ออยากม่อมเหล้าข้าวแล้วเอาผัวไปเถินทั้งเตียทั้งนอ้อยพวกคอยขี่าายอีลีแต่ก่อนตะกี้เรื่องได้ก็ยกให้เพื้นแต่เดี๋ยวนี่นะจะจับอันไดกระเมินสิเอาผัวไปเถินให้มันเบิดแนวส,สัมาา เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน